สวัสดีครับ ilovetoday วันนี้ดีที่สุดนะครับ วันนี้มาพบกับอีกบุคลิกภาพหนึ่งครับ เป็นไทป์สีเหลืองแล้วนะครับ คือ ISFP นักผจญภัย ยืดหยุ่นสูง เป็นศิลปินที่ทรงเสน่ห์ และพร้อมสำรวจเรื่องราวใหม่ๆในชีวิต บุคลิกของนักผจญภัยถือว่ามีความเป็นศิลปินอย่างแท้จริง ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นศิลปินที่จะต้องวาดรูปได้แต่งเพลงได้ไม่ใช่ แต่กำลังจะหมายถึงว่าความเป็นศิลปินในตัวเขาคือความเป็นตัวของตัวเอง เขาใช้วิถีชีวิตมุมมองการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยก้าวข้ามขีดจำกัดและธรรมเนียมปฏิบัติทางสังคม เขาจะมีความสุขกับการบิดเบือนรูปแบบเดิมๆที่เคยทำมาเพื่อทดลองนำไปสู่สิ่งใหม่ๆตามที่เขาแสวงหาและใจเขาเรียกร้อง มีความหลงไหลในการค้นพบอะไรบางอย่าง ในจิตใจของเขาเนี่ยจะอาศัยอยู่ในโลกที่มีสีสัน ความสนุก ความเย้ายวนใจ รูปแบบอะไรใหม่ๆแปลกใหม่ ความท้าทาย โดยได้รับแรงบันดาลใจในการเชื่อมต่อความรู้สึกของตัวเขาและผู้คนอื่นๆเข้าด้วยกัน การที่ไทยนี้นะครับได้เข้าใจความเป็นธรรมชาติของตัวเอง ยิ่งทำให้เขารู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติของพวกเขา ซึ่งการปล่อยใจไหลไปกับความรู้สึกที่มีความสุขภายในตัวเนี่ยทำให้ไทยนี่นะครับดูเหมือนเป็นคนที่คาดเดาได้ยาก อาจจะมีความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แม้กระทั่งคนที่สนิทหรือแฟนที่เขารักเนี่ยอาจจะคาดเดาเกี่ยวกับตัวเขาลึกๆได้ยากพอสมควรเลย จริงอยู่ไทยนี่นะครับจะมีความเก็บตัวเป็น introvert แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะ fix ติดอยู่กับการอยู่คนเดียวอย่างเดียว เขาสามารถที่จะก้าวออกไปเข้ากับสังคม ออกไปอยู่ในพื้นที่ที่เขาอยากรู้อยากลองด้วยตัวของเขาเพื่อเติมพลังใจใหม่ๆ ได้ค้นพบได้แสวงหาอะไรใหม่ๆ ไทยนี่นะครับมีแนวโน้มที่จะผลักดันความรู้สึกความสนใจภายในตัวเขาเนี่ยออกมาเป็นพฤติกรรมที่มีความสนุกมีความเสี่ยง มีความโลดโผน ไม่ว่าจะเป็นกีฬา กิจกรรมต่างๆ หรือถ้าหลุดขอบออกไปก็คือเป็นเรื่องของการพนัน ความเร้าใจในรูปแบบนี้ ซึ่งไทยนี้นะครับ มีแนวโน้มที่เขาจะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และก็ยังมีความเป็นตัวของตัวเองที่รู้ว่าตัวเองนั้นน่ะต้องการอะไร ชอบอะไร อยากทำอะไรใหม่ๆ ทำให้ภายนอกที่เรามองไทยเนี่ยเขาก็มีความมีเสน่ห์ในการที่เขาเป็นความเป็นตัวของตัวเอง และได้ค้นพบสิ่งที่เขารักเขาชอบ และเขากล้าที่จะลงมือทำด้วยความที่เขามีความท้าทายอยู่ในตัว อยากรู้อยากลอง อยากเสี่ยง มันอาจทำให้เขาถูกมองว่าเป็นคนที่ไร้ความรับผิดชอบ เป็นคนที่ประมาทกับชีวิต ไม่รู้จักวางแผนชีวิต นี่คือแง่มุมที่คนอื่นอาจจะมองเห็น ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดไทยเนี่ยนะครับ balance ชีวิตตัวเองให้ดี สามารถวางแผนตัวเอง และสามารถทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ นั่นแหละ ไทยเนี่ยถึงได้ดึงเอาความสุขที่ได้จากการค้นพบตัวเอง ว่าตัวเองอยากทำอะไรและไทยนี่นะครับก็มีความอ่อนโยนอ่อนไหว กับความรู้สึกของคนอื่นเมื่อต้องเผชิญการวิพากษ์วิจารณ์การตัดสินหรือการถูกกดดันให้สร้าง solution ทางออกอะไรอย่างรวดเร็วหรือมากมายเกินไปก็ยิ่งทำให้ type นี้อาจจะอึดอัดและเสียความเป็นตัวของตัวเองได้ความท้าทายอย่างหนึ่งของ type นี้นะครับคือการที่ต้องจัดการตัวเองให้รู้จักการวางแผนอนาคตซึ่ง type นี้มีแนวโน้มที่จะมีความอยู่กับปัจจุบันทำเรื่องเฉพาะหน้าและมีความสุขในการแสวงหาโน่นนั่นนี่ไปเรื่อยๆดังนั้นการเติบโตของพวกเขาก็คือการที่เขาก้าวจากพื้นที่เดิมๆที่เขาคุ้นชินนำไปสู่การเติบโตเป็นผู้ใหญ่รู้จักวางแผนในอนาคตอันนี้ถือว่าเป็นความท้าทายอันหนึ่งที่สำคัญสำหรับคน type นี้เลยครับเราจะเห็นว่า type นี้นะครับมีความเป็นตัวของตัวเองสูงและสามารถเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ดังนั้นการ balance ระหว่างความสุขความสนุกความท้าทายเรื่องราวใหม่ๆที่ตัวเองอยากทำกับความรับผิดชอบการเติบโตและการ connect กับผู้อื่นให้เกิดความเข้ากันได้ในเรื่องของการวางแผนชีวิตก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ type เนี่ยนะครับมีเสน่ห์และเข้าถึงผู้อื่นเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้แม้เขาจะมีความเป็น introvert ก็ตาม จุดแข็งของนักผจญภัยมีเสน่ห์คือ type เนี่ยครับมีแนวโน้มที่จะรู้สึกผ่อนคลายอบอุ่นมีทัศนคติทั้งบวกไม่คิดอะไรเหมือนเด็กๆอาจจะเป็นแรงดึงดูดให้ผู้คนที่แสวงหาการเติมเต็มแบบ type เนี่ยคนที่ตึงมากๆมีความแข็งมากๆมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆรับผิดชอบสูงๆหรือเป็นสายแบกอาจจะเติมเต็มเห็นว่า type เนี่ยชีวิตแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะซึ่งการ balance ให้ชีวิตเนี่ยมันมาอยู่ในทางสายกลางก็คือว่ากำลังดีสำหรับ type นี้และ type อื่นๆก็จะทำให้การใช้ชีวิตมีทั้งความสุขและความสงบมากยิ่งขึ้นเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นคือ type เนี่ยนะครับมีความเข้าใจความรู้สึกของตัวเองและมีแนวโน้มสูงที่จะเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นด้วยแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ความเข้าใจในเชิงลึกซึ้งอะไรแต่เขามี sense มากพอที่จะรับรู้ได้ว่าคนอื่นกำลังรู้สึกอะไรอยู่ซึ่งสิ่งนี้จะช่วยทำให้เขาลดความขัดแย้งความบาดหมางซึ่งความขัดแย้งกับผู้อื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่ชอบอยู่แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาก็จะอารมณ์อร่วยและมีแนวโน้มจะประนีประนอมเพื่อลดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับผู้อื่นจินตนาการเป็นภาพคือไทยเนี่ยนะครับมีแนวโน้มที่จะมีความจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์แต่สิ่งหนึ่งที่เขาถนัดคือการมองเห็นเป็นภาพออกมาชัดเจนสิ่งที่พวกเขาอยากทำอยากรู้อยากลองอยากเรียนรู้อาจจะต่างกับไทยสีเขียวเช่นผู้ไกลเกลี่ยหรือนักรณรงค์ต่างๆที่แบบนั้นจะมีความลึกซึ้งด้านนามธรรมมากกว่าแต่ไทยนักผจญภัยเนี่ยก็จะจินตนาการเหมือนกันแต่จะมีความเห็นเป็นภาพเป็นสิ่งที่จับต้องได้มีความชัดเจนเข้าใจง่ายไปเลยไม่ต้องมาลึกซึ้งหรือเป็นนามธรรมมากเกินไปดังนั้นความสดใส ความเป็นตัวของตัวเองบวกกับจินตนาการภาพแบบนี้ยิ่งทำให้เขามีจิตวิญญาณแห่งนักสำรวจในการที่จะค้นพบค้นหาอะไรบางอย่างอย่างที่ใจพวกเขาต้องการรักความสนุกและความตื่นเต้นแม้ว่าดูภายนอกเขาอาจจะดูเงียบๆเฉยๆหรือมีความเขินอายแต่ในใจเขาเนี่ยอาจจะมีแรงปรารถนาในการที่จะค้นพบค้นหาอะไรใหม่ๆได้ทดลองเรียนรู้ได้เป็นตัวของตัวเองบ้างหรือได้ปรับไปเป็นตัวคนอื่นบ้างได้ใส่ชุดใหม่ๆเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆทดสอบอะไรใหม่ๆแต่งตัวใหม่ๆยิ่งทำให้พวกเขาได้เติมเต็มความรู้สึกที่ดีกับตัวเองได้มากยิ่งขึ้นอยากรู้อยากเห็นด้วยความที่เขามีความคิดแบบรูปธรรมจับต้องได้เห็นภาพชัดเจนบวกกับความอยากรู้อยากเห็นความตื่นเต้นในตัวความเป็นเด็กที่อยู่ในตัวเขาจะหลอมรวมออกมาเป็นไอเดียอะไรใหม่ๆเพื่อขับดันความอยากรู้อยากเห็นที่มีอยู่ในตัวของเขาดังนั้นงานด้านตรรกะเหตุผลหรืออะไรเงี้ยอาจจะเป็นอีกฟากหนึ่งที่พวกเขาต้องใช้ความพยายามในการเรียนรู้เยอะหน่อยแต่ในสายของ feeling แล้วเนี่ยความรู้สึกงานทางด้านศิลปะงานทางด้านความเป็นคนมนุษยนิยมต่างๆอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่พวกเขาเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ความพยายามมากในการทำความเข้าใจเรื่องราวแบบนี้มีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวอย่างที่บอกแล้วศิลปินเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าจำเป็นจะต้องวาดรูปร้องเพลงทำงานศิลปะเก่งแต่เขาเนี่ยมีความเป็นตัวตัวเองพยายามถามใจตัวเองรู้ตัวเองอยู่เสมอว่าเขานั้นอยากทำอะไรยิ่งเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเป็นพื้นที่ใหม่ๆที่เขาไม่เคยลองและถ้ามันทัดใจเขาถูกใจเขาเนี่ยก็จะเป็นแรงขับดันที่ดีที่จะทำให้เขาได้เรียนรู้ต่อไปดังนั้นความเข้าใจความรู้สึกของผู้คนทั้งตัวเขาเองและเข้าใจความรู้สึกคนอื่นจะผลักดันให้งานศิลปะของเขาออกมาในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะจริงๆหรือการทำการตลาดหรือการเข้าใจบุคคลอื่นการถ่ายทอดการทำมีมการทำบทความอะไรฮาๆที่มันทัดใจคนหรือการทำคอนเทนต์ทำคลิปที่มันมีความสนุกความบันเทิงความสดใสไม่น่าเบื่อแบบนี้มันจะออกมาในรูปของสิ่งที่พวกเขาถนัดยิ่งถ้าเขาเป็นตัวแทนของกลุ่มคนดูของพวกเขาว่าคนหมู่มากคนที่เขาแบบต้องการความบันเทิงเขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยเพราะในเมื่อเขาดูแล้วมันสนุกเขาก็สามารถรังสรรค์ศิลปะในรูปแบบของพวกเขาเนี่ยถ่ายทอดไปสู่ผู้คนทัดใจผู้คนได้อย่างง่าย จุดอ่อนของนักผจญภัยอิสระสุดขั้วคือเสรีภาพในการแสดงออกหรืออิสระของชีวิตเนี่ยมักมีความสำคัญอย่างสูงสำหรับคนไทยนี้อะไรก็ตามที่ขัดขวางอิสระไม่ว่าจะเป็นกรอบจารีตประเพณีความรับผิดชอบกลไกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นตัวบล็อกความสุขความคิดสร้างสรรค์และความรู้สึกดีที่มีอยู่ในตัวเองลงไปหรือกระทั่งบทความวิชาการ การคิดที่มันลึกซึ้งเกินไปจนแบบจับต้องได้ยากพวกนี้ก็เป็นตัวขัดขวางการเรียนรู้ความเข้าใจของคนไทยนี้ได้คาดเดาได้ยากอย่างที่บอกว่าไทยเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองดังนั้นน่ะเขาก็มีแนวโน้มที่จะไม่ชอบการวางแผนในระยะยาวรวมไปถึงการมุ่งมั่นวินัยอะไรต่างๆที่เป็น long term ที่ต้องทำเหมือนเป็นเกมระยะยาววินัยระยะยาวแบบนี้เขาจะไม่ค่อยถนัดเขามีแนวโน้มที่จะไม่ค่อยถนัดทำให้เขาก็อาจจะหลีกเลี่ยงการวางแผนชีวิตที่มันดีต่อเขาอ่ะแม้ว่ามันจะดูน่าเบื่อและเป็นแบบ long term ในระยะยาวมันอาจจะส่งผลในเรื่องของการวางแผนการเงินวางแผนชีวิตอะไรของพวกเขาได้แต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดเขายอมลดตัวเองลงแล้วก้าวเข้าไปสู่การเรียนรู้ในโลกใหม่ของความผู้ใหญ่ที่มากขึ้นเขาก็จะ balance ชีวิตของพวกเขาได้มากขึ้นเช่นเดียวกันมีแนวโน้มจะเครียดง่ายเพราะบางครั้งไทยเนี่ยอาจจะเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกเมื่อสถานการณ์ที่มันยุ่งยากหรือถูกจำกัดถูกกดดันถูกบังคับมันอาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยปิดตัวเองลงแยกตัวออกมาหรือไฟในตัวอาจจะมอดลงเพราะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองความคิดสร้างสรรค์อะไรความสดใสในตัวอะไรแบบนี้รักความเสี่ยงมากเกินไปคือท้ายนี้นะครับมีแนวโน้มเหมือนกันที่จะแบบสนใจความเสี่ยงแล้วก็กระโจนเข้าไปเพื่อที่จะแบบได้ใช้ความท้าทายในตัวเข้าไปเสี่ยงในสถานการณ์ที่แบบไม่น่าเสี่ยงอาจจะเผลอแข่งขันอะไรบางอย่างมากเกินไปทำให้อาจจะมองข้ามการมองความสำเร็จในระยะยาวเช่นการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะสนใจในเรื่องของการลงทุนระยะสั้นหรือการซื้อมาขายไปในระยะสั้นมากเกินไปมันทำให้เกิดการผันผวนด้วยไทยนี้ที่มีอารมณ์ความรู้สึกมากๆแล้วก็อาจจะชอบความท้าทายด้วยมันทำให้การถือครองในระยะยาวความมีวินัยทางการเงินอะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นด้านตรงข้ามที่พวกเขาต้องเรียนรู้ข้อสุดท้ายนะครับความนับถือตัวเองที่อาจจะผันผวนในความหมายก็คือว่าไทยเนี่ยหลายๆคนเป็นคนเก่งนะครับที่อยู่ในตัวแต่ด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่มันอาจจะชอบเร็วเบื่อเร็วชอบความท้าทายชอบการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ดังนั้นเมื่อเจอปัญหาอุปสรรคอะไรเงี้ยก็มีแนวโน้มที่เมื่อความรู้สึกมันสวิงการมองตัวเองคุณค่าในตัวเองอาจจะสวิงตามไปด้วยเพราะแน่นอนเราอยู่กับความสนุกความเสี่ยงบางครั้งมันจะอาจจะสมหวังผิดหวังใช่ไม่ใช่เป็นอย่างที่เราต้องการหรือไม่ก็ตามมันทำให้มีผลต่อความรู้สึกที่เรามองตัวเองด้วย ในด้านความรักคือไทยเนี่ยนะครับมีแนวโน้มที่จะมีความลึกซึ้งทางด้านจิตใจบางครั้งอาจจะลึกลับเข้าใจยากสักหน่อยเพราะมีความอ่อนไหวในอารมณ์หรือการที่เขาไม่ได้เลือกที่จะเปิดใจกับผู้อื่นได้มากสิ่งนี้ก็อาจจะกลายเป็นแบบม่านหมอกก็อาจจะทำให้คนอื่นไม่เข้าใจตัวตนของไทยนี้มากเพียงพอก็ได้ดังนั้นถ้าเกิดมีการปรับจูนให้มันอยู่ตรงกลางคือท้ายนี้ก็ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองจนมากและคนอื่นก็มองในมุมที่เข้าใจ พร้อมจะรับฟังคนที่เป็นไทยนี้ก็จะสามารถจูนกันได้เข้าใจได้ยอมรับความเป็นเขาของแต่ละคนเมื่อความสัมพันธ์ของพวกเขาเติบโตขึ้นเนี่ยทั้งตัวไทยนี้และคนที่เป็นคู่ของไทยเนี่ยครับก็อาจจะต้องมาปรับจูนหา balance ความตรงกลางที่มันเหมาะสมเพราะบางทีไทยเนี่ยอาจจะไม่ใช่นักวางแผนในระยะยาวที่มีวินัยมากนักมีความแบบมั่นคงทำซ้ำๆได้มากนักรวมถึงการที่เป็นนักกลยุทธ์มีตรรกะสูงๆมีเหตุผลมากๆก็อาจจะไม่ใช่ความถนัดของไทยนี้ซึ่งก็ไทยเนี่ยนะครับก็อาจจะเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองปรับจูนในด้านที่ตัวเองไม่ถนัดหรืออีกฝั่งหนึ่งก็คือว่านำจุดแข็งของไทยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นความใส่ใจความสนุกสนานความมีชีวิตชีวาในชีวิตอย่างเงี้ยเอาปรับจูนเข้ากับชีวิตคู่และให้ balance ตรงนี้เหมาะสมสำหรับความรู้สึกของคนทั้งคู่เข้าด้วยกันหัวใจที่อ่อนโยนคือสิ่งที่มีค่าสำหรับชีวิตคู่ของไทยนี้นะครับคือการทำให้เข้าใจชัดเจนว่าความรักความเอาใจใส่นะมีคุณค่าคำขอบคุณคำขอโทษการใส่ใจในความรู้สึกซึ่งกันและกันเนี่ยก็ทำให้ยกระดับความรักของคู่ของพวกเขาได้ดังนั้นแม้เกิดความขัดแย้งในบ้านสิ่งที่สำคัญก็คือการเข้าใจความรู้สึกของกันและกันและคุยกันด้วยปิยวาจาภาษาที่ดีพอไม่กดดันคาดหวังในสิ่งที่พวกเขาไม่ถนัดและไม่สามารถเป็นได้ทันทีทันใดอย่างที่เราต้องการก็เป็นเรื่องที่สำคัญและยิ่งถ้าเกิดเราเข้าใจไทยเนี่ยนะครับไทยนี้ก็มีแนวโน้มสูงที่จะตอบสนองความรู้สึกดีๆนั้นน่ะกลับไปที่คู่ของพวกเขาเขาก็อาจจะพร้อมที่จะเติบโตขึ้นลดความเป็นตัวของตัวเองลดความเป็นศิลปินลดความเอาแต่ใจของตัวเองลงเพื่อปรับจูนให้ชีวิตคู่มีความสุขเป็นเหมือนการตอบแทนความรู้สึกที่ดีที่เขาอุตส่าห์มาให้เราเราก็ต้องตอบแทนเขาเช่นเดียวกันการมีชีวิตคู่แบบนี้นะครับก็อาจจะต้องการความท้าทายความสนุกความมีชีวิตชีวาอะไรใหม่ๆไม่ชอบอะไรที่มันนิ่งๆซ้ำๆเดิมๆดังนั้นการที่เป็นชีวิตคู่กับไทยเนี่ยนะครับก็อาจจะพบเห็นความตื่นเต้นการแสวงหาอะไรใหม่ๆได้ทดลองทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนแต่อย่างไรก็ตามทักษะการวางแผนการบริหารจัดการก็ยังจำเป็นสำหรับทุกคู่ชีวิตตัวเองมีความอิสระได้แต่ก็ต้องรับผิดชอบและวางแผนชีวิตได้เช่นเดียวกันจึงจะทำให้ไทยเนี่ยนะครับได้มีชีวิตที่สมดุลทั้งความสุขในตัวเองและไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ในด้านมิตรภาพ คือถ้าเราเป็นเพื่อนกับไทยนี่นะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะเห็นว่าไทยเนี่ยเป็นคนที่สบายๆ ไม่คิดเล็กคิดน้อย เข้าใจความรู้สึกคนอื่น และตัวเองก็เต็มไปด้วยความรู้สึก แต่ก็สามารถปล่อยวางปัญหา Let's go move on กับปัญหาอะไรบางอย่างได้อย่างง่าย อย่างที่เราอาจจะไม่คาดฝันมาก่อน ดังนั้นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการโต้เถียงทางสติปัญญา การวางแผนเรื่องราวอะไรใหญ่ๆ ยากๆ ก็อาจจะเป็นทางที่พวกเขาไม่ถนัด และพวกเขาก็ชอบใช้เวลากับความสนุกสนาน กิจกรรมที่สบายๆ มีความเป็นกันเองกับเพื่อนแบบนี้เขาจะชอบมากกว่า คือถ้าบรรยากาศของมิตรภาพเต็มไปด้วยความสุข ความสบายใจ ความไม่กดดัน ก็มีแนวโน้มที่ไทยเนี่ยเขาก็จะเปิดใจให้กับผู้อื่นมากยิ่งขึ้น ไทยเนี่ยอาจจะไม่ถนัดระเบียบประเพณี วัฒนธรรมที่สืบต่อกันมา แต่พวกเขามีความเป็นตัวของตัวเองในการที่จะรู้ว่าที่ไหนที่พวกเขาอยู่แล้วสบายใจ ผู้คนแบบไหนที่พวกเขาอยู่แล้วมีความสุข ไม่หนักหัวเกินไป ไม่ตึงเกินไปแบบนี้พวกเขาก็จะวางแผนในเรื่องของมิตรภาพของพวกเขาได้ง่าย ดังนั้นการใช้ชีวิตก็คือการได้เอาตัวเองออกไปเผชิญกับเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจน่าค้นหาอะไรใหม่ๆ นี่คือชีวิตที่พวกเขามีความสุข ดังนั้นถ้าพูดในเรื่องของความเป็นพ่อเป็นแม่ของไทยนี่นะครับ ก็ถือว่ามีความท้าทายอย่างมาก หลายๆคนในไทยเนี่ยนะครับ อาจจะเริ่มต้นด้วยความที่ทำยังไงก็ไม่พร้อมที่จะต้องดูแลเอาความรู้สึกของเราทั้งหมดเนี่ยดูแลลูกๆ แต่อย่าลืมว่าในตัวของไทยเนี่ยนะครับมีความเข้าใจความรู้สึก มีความอ่อนโยน มีความอ่อนไหวที่อยู่ในตัว สิ่งนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีในการจะส่งต่อไปที่ลูกๆของพวกเขา จุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ของไทยเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่สิ่งหนึ่งก็คือความสุข การค้นหาตัวเอง การได้ทดลองเรียนรู้โลกกว้าง ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ดังนั้นลูกๆของไทยเนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มที่ได้เจอเรื่องราวบริบทอะไรที่มีความสนุกความตื่นเต้นมากกว่ารูทีนเดิมๆที่ต้องทำทุกๆวัน ไทยนี้มีแนวโน้มที่ผสมผสาน ความสนุก ความบันเทิง และการเรียนรู้ในรูปแบบที่พวกเขาเข้าใจได้ง่าย ซึ่งพอเขาเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ เขาก็มีแนวโน้มที่จะถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ไปสู่ลูกๆของพวกเขาเช่นเดียว ดังนั้นการให้เวลากับลูกๆของพวกเขาด้วยการทำกิจกรรมที่มีความสนุกเพลิดเพลิน หรือกระทั่งกิจกรรมที่มีความกระทันหัน มีความแปลกใหม่คาดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย เช่น การทาสีห้องนอนใหม่ การทำขนมด้วยกัน การเตะบอล เล่นกีฬา ปลูกต้นไม้ ทำงานศิลปะไปด้วยกันกับลูกๆ เพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความทรงจำที่ดี ที่จะประทับใจ ลูกๆของพวกเขาไปจนโตได้เลยด้วยความที่พ่อแม่แบบนี้นะครับก็มีความเป็นตัวของตัวเองแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่เป็นไทยเนี่ยจะมีความเอาแต่ใจตัวเองนะอันที่จริงแล้วอ่ะไทยเนี้ยถือว่าเป็นบุคลิกภาพหนึ่งที่มีความผ่อนคลายที่สุดในการที่จะเป็นพ่อเป็นแม่เลยพอลึกๆแล้วเนี่ยไทยเนี้ยเชื่อว่าการที่ลูกๆของพวกเขาจะเติบโตได้มันมีวิธีการที่สำคัญก็คือการปล่อยให้พวกเขาได้เผชิญโลกกว้างได้สัมผัสได้สำรวจสิ่งใหม่ๆด้วยตัวของพวกเขาให้เรียนรู้จากความผิดพลาดให้สนุกกับความผิดพลาดที่เราได้ทดลองอะไรและยิ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเด็กๆเขาสามารถโตพอที่จะดูแลตัวเองได้แม้ว่าจะไปแต่ที่ไหนแต่สุดท้ายเนี่ยเขายังจำทางกลับมาบ้านได้เขายังรู้ที่ว่าสุดท้ายนะบ้านหลังนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่พวกเขาเนี่ยจะรู้สึก feel safe ปลอดภัยรู้สึกสบายใจในบ้านหลังนี้ได้ถ้าสมดุลตรงนี้เกิดขึ้นได้พ่อแม่แบบนี้ก็หายห่วงและความกดดันที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็จะลดน้อยลงผ่อนคลายได้มากขึ้นด้วยดังนั้นการแทรกแซงการบังคับกฎที่ตายตัวอาจจะไม่ใช่ทางของไทยนี้แต่อย่างไรก็อย่าลืมว่าอิสระที่พวกเราให้กับลูกๆนั้นน่ะก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันเนื่องจากเด็กๆก็ต้องมีวุฒิภาวะในระดับหนึ่งที่จะสามารถดูแลตัวเองได้ซึ่งบทเรียนนี้อาจจะยากกว่าการเรียนรู้บทเรียนอื่นๆด้วยเนื่องจากความอ่อนไหวที่มีอยู่ในตัวจึงทำให้คำพูดที่บอกว่าฉันเตือนแกแล้วฉันบอกแกแล้วมันทำให้เป็นเรื่องที่แบบเกิดความรู้สึกเจ็บปวดข้างในได้ดังนั้นการวิพากษ์วิจารณ์การบังคับให้อยู่ในกรอบอะไรเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราควรระวังและพื้นที่อีกอย่างหนึ่งที่ท้าทายคือการหัดให้ลูกๆของพวกเขาเนี่ยรู้จักการวางแผนในระยะยาวดังนั้นการที่จะสอนคนอื่นได้เนี่ยไทยเนี่ยก็ต้องมีการทำให้ดูเป็นตัวอย่างสามารถทำได้ด้วยรวมไปถึงการจับมือกันระหว่างคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาเพื่อที่จะสร้างรูปแบบการใช้ชีวิตที่มันพอเหมาะพอสมกับครอบครัวของพวกเราเพื่อจะเป็นโมเดลที่สำคัญที่จะทำให้ลูกๆของพวกเขาเนี่ยได้มองเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรให้ตัวเองมีความสุขและ balance การวางแผนชีวิตได้ด้วย เส้นทางอาชีพเมื่อพูดถึงโลกแห่งอาชีพและการงานแล้วเนี่ยไทยเนี่ยมีความต้องการมากกว่างานความมั่นคงความมั่นคงอำนาจความก้าวหน้าความปลอดภัย safe zone ต่างๆแต่สิ่งที่พวกเขารู้สึกดีกับการทำงานสิ่งนั้นก็คือเสรีภาพอิสระในการใช้ชีวิตในการวางแผนสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกดีมากๆเลยถ้าได้อยู่ในองค์กรที่เปิดอิสระทางความคิดให้พวกเขาได้เต็มที่ไทยนี้นะครับมีความกระตือรือร้นในตัวมีความเป็นตัวของตัวเองดังนั้นในการทำงานที่แบบนิ่งเกินไปไม่มี dynamic ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีความท้าทายอะไรใหม่ๆก็อาจจะเป็นตัวฉุดรั้งจิตวิญญาณแห่งความอิสระเสรีที่มีอยู่ในตัวไทยนี้นะครับมีแนวโน้มที่ต้องการความยืดหยุ่นการให้โอกาสในการด้นสดไม่ต้องมีกรอบ รูปแบบอะไรที่มันรัดตัวเขามากเกินไป และถ้าอยู่ในเงื่อนไขของการแข่งขันแล้วก็ type นี้ก็ถือว่าเป็นอีก type หนึ่งที่มีความเก่งในแบบของพวกเขา เป็นนักกีฬาเดี่ยวที่ยอดเยี่ยม สามารถรังสรรค์อะไรด้วยตัวเองเพียงลำพังแบบนี้เขาสามารถทำได้ดีเลยครับ แต่บางครั้งความเก่งของพวกเขาเนี่ยก็อาจจะมีจุดเสีย มีหลุมดำอะไรบางอย่างที่พวกเขามองไม่เห็น เช่น การคิดที่มันสั้นเกินไป หรือความประมาท ดังนั้น type นี้ก็ต้อง balance ตัวเองให้ดี มั่นใจได้แต่อย่าประมาทและหลงระเริง ก็ต้องกลับมาทบทวนตัวเองบ่อยๆ และยิ่งยุคสมัยนี้นะครับ เราจะพบเจอกับคนที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์หรือเป็นอาชีพที่แม้ว่าจะเป็นงานประจำแต่ก็มีอิสระทางความคิด คือ type เนี่ยก็จะมีความชอบในการที่ได้ใช้ศักยภาพ และเปิดพื้นที่ในการด้นสดของพวกเขา เพื่อได้พัฒนางานในรูปแบบที่พวกเขามองว่ามัน work ซึ่งในแต่ละพื้นที่การทำงานเขาจะมองหา space หรือพื้นที่ว่างในการที่เขาจะออกแบบรังสรรค์แทนที่จะต้อง fix ติดกับขนบธรรมเนียมลำดับขั้น ประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมที่อยู่ในองค์กร และถ้ามีลูกน้องเป็น type นี้ล่ะ คือ type นี้นะครับมีแนวโน้มอย่างสูงที่จะไม่ชอบถูกควบคุม ไม่ชอบการถูกจ้ำจี้จ้ำไชหรือการวางแผนในระยะยาวมี action plan ที่ fix ตายตัวเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แบบนี้ก็จะไม่ค่อยชอบ แต่การที่ลูกน้อง type นี้ได้รู้จักตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีความสุข มีความสามารถกับอะไร เขาอาจจะต้องการการ create รูปแบบใหม่ๆ ในพื้นที่ที่สามารถทำได้ เช่นการออกแบบ sandbox ใหม่ เขาได้ทดลองเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้เห็นภาพการทำงานแบบชัดเจน โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องแบบมโนภาพมากเกินไป แต่สามารถเอาจินตนาการตรงนั้นมาทำให้มันเป็นรูปธรรมออกมาเลย แล้วทดลองกันอยู่ในนั้น เพื่อที่เขาจะได้เนี่ยเรียนรู้จากตรงนี้ได้เต็มที่ ลูกน้องแบบ type นี้นะครับก็มีแนวโน้มที่อาจจะถ่อมตัวหรือขี้อายหรือเก็บตัว ดังนั้นการเปิดพื้นที่ส่วนตัวให้พวกเขาได้ทำงานในขอบเขตที่พวกเขารู้สึกว่ากำลังดี ไม่ต้องไปประสานงานกับคนอื่นจนรู้สึกว่าตึงมือเกินไป และการที่หัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานบอกกับเขาขอบคุณกับคนที่เป็น type เนี่ยด้วยความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันแบบนี้ก็จะยิ่งเป็นแรงขับที่จะทำให้คน type เนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่ด้วยความสุขมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และถ้าเรามีเพื่อนร่วมงานเป็น type นี้ล่ะ คือ type นี้ครับก็มีแนวโน้มที่จะรู้สึกสบายใจในการทำงานที่เท่าเทียมกัน มีการให้คำปรึกษากัน และมีอิสระในพื้นที่มากพอที่พวกเขาจะสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ ดังนั้นคำแนะนำที่แบบไม่ได้ตึงเครียดเกินไป และมีรูปแบบในการแก้ไขปัญหาในเชิงปฏิบัติจริงๆ ไม่ใช่เป็นภาพ concept ที่หลวมๆจนไม่สามารถเอามาปฏิบัติได้จริง สิ่งนี้จะทำให้พวกเขาถนัดมากกว่าในการที่แบบพัฒนาตัวเองในพื้นที่ทำงานของพวกเขา แต่อย่างไรก็ตามนะครับ type นี้ก็มีความอ่อนไหวอ่อนโยน ดังนั้นการชื่นชมคำขอบคุณ คำขอโทษที่อยู่ในที่ทำงานเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็น ซึ่งคนที่ทำงานด้วยเนี่ยครับก็อาจจะมองเห็นว่าเขามีความคาดเดาได้ยาก มีความด้นสดสูง แต่สิ่งนี้จะสอดคล้องและทำงานไปด้วยกันได้ ถ้าเราเข้าใจความเป็นเขาของแต่ละคน คือไทป์อื่นก็เข้าใจความด้นสดของไทป์นี้ และไทป์นี้ก็พยายามปรับปรุงตัวเอง ไม่ให้ความด้นสดของตัวเองเนี่ยทำงานเสียความรับผิดชอบ และในทางกลับกันไทป์นี้ก็เข้าใจความแตกต่างของแต่ละบุคคล ซึ่งจะทำให้การทำงานเนี่ยมันเกิดความสมดุล คือความเข้าใจซึ่งกันและกันนั่นเอง และถ้ามีหัวหน้าเป็นไทป์นี้ล่ะ คือหัวหน้าที่เป็นไทป์นี่นะครับ ก็มีแนวโน้มสูงที่ไม่ได้เป็นคนที่จัดการฟันธงเด็ดขาด หรือเจ้ากี้เจ้าการ เพราะลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกมีความสุขเท่าไหร่ในการที่เขาต้องควบคุมผู้อื่น การวางแผนเป้าหมายในระยะยาวพวกนี้เขาอาจจะไม่ถนัด แต่ก็ไม่ได้บอกว่าไทยนี้ไม่ได้มีความเก่งนะครับ เพราะความอ่อนไหวอ่อนโยนการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นเนี่ยทำให้หัวหน้าที่เป็นไทยเนี่ยมีความเป็นผู้รับฟัง ยิ่งลูกน้องได้ใจหัวหน้าหัวหน้าได้ใจลูกน้องเนี่ยซึ่งกันและกันเลยเขาก็มีแนวโน้มที่จะลงไปช่วยเหลือ เอาแรงจูงใจเอาพลังใจของตัวเองเนี่ยลงไปช่วย และพวกเขายังมีแนวโน้มที่จะให้อิสระกับผู้ใต้บังคับบัญชา ในการที่จะต้องแก้ไขวางแผนอะไร เพราะเมื่อตัวเขาเองต้องการสิ่งใดเนี่ยเขาก็มีแนวโน้มที่จะมอบสิ่งนั้นให้กับผู้อื่นเช่นเดียวกัน ดังนั้นการที่หัวหน้าแบบนี้ได้เจอทีมงานได้เจอลูกน้องที่ได้ทำอะไรใหม่ๆกล้าคิดกล้าลองกล้าลองผิดลองถูกแบบนี้ไปด้วยกันยิ่งทำให้องค์กรตรงนี้มีความสร้างสรรค์และมีความสุขความสนุกความผ่อนคลายความสบายใจมากยิ่งขึ้น บทสรุปนะครับมีบุคลิกภาพไม่กี่ประเภทนะครับที่จะมีสีสันมีเสน่ห์ได้เท่ากับบุคลิกภาพแบบนักผจญภัยแบบนี้ไทยนี้ครับเป็นที่รู้จักในความใจดีมีความเป็นตัวของตัวเองมีความรักความด้นสดไม่ชอบการวางแผนที่มันตึงเครียดหรือแผนที่มันเป็นระยะยาวมากเกินไปเขารักความตื่นเต้นได้พบเจอได้สัมผัสได้เรียนรู้ได้ทดลองรีวิวอะไรต่างๆเรื่องราวใหม่ๆแบบนี้พวกเขาจะชอบดังนั้นการหลอมรวมความสดใสความเป็นเด็กการได้เรียนรู้พื้นที่ใหม่ๆก้าวเข้าไปสู่ความเติบโตที่เข้ากับบริบทของสังคมความรับผิดชอบการมองเกมยาวอะไรพวกนี้ต่างๆมันก็ทำให้ไทยเนี่ยมีความสมดุลในตัวเองมากยิ่งขึ้นดังนั้นความเข้าใจซึ่งกันและกันทั้งไทยนี้เข้าใจผู้อื่นและผู้อื่นเข้าใจไทยนี้ก็จะทำให้เกิดการปรับจูนและสุดท้ายนั้นเนี่ยทุกคนก็จะได้ค้นพบความสุขในแบบที่เป็นตัวของพวกเรา โดยที่ไม่เบียดเบียนตัวเอง และไม่เบียดเบียนผู้อื่นต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ type นี้เป็น type สีเหลืองที่มีความน่าสนใจอีก type หนึ่งเลยครับ ถ้ามีข้อสงสัยใดเกี่ยวกับเรื่อง MBTI นะครับ ทักเข้ามาถามได้เลยนะครับ เรายินดีตอบทุกคำถามให้เต็มที่เลยนะครับ เพื่อการที่เราได้รู้จักได้เข้าใจตัวเอง และนำไปสู่ความสุขที่เราพบเจอได้ในชีวิตอย่างง่ายๆเลยครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ วันไหนก็ไม่ดี เพราะวันนี้ดีที่สุดในการพัฒนาตัวเองนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว ilovetoday ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย